พลังงานธรรมชาติคือพลังที่ไม่เพียงแค่มีอยู่รอบตัวเรา แต่ยังอยู่ในตัวเราเองด้วย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ล้วนมีการเชื่อมโยงกัน ผ่านพลังงานที่มองไม่เห็นและสัมผัสไม่ได้ พลังงานธรรมชาตินี้มีบทบาทในการบำบัดและรักษาทั้งร่างกายและจิตใจของเรา แม้แต่ในช่วงเวลาที่เราไม่รู้ตัว พลังงานเหล่านี้ก็ยังทำหน้าที่ฟื้นฟูและช่วยให้เรา ลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง สิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้จากพลังงานธรรมชาติ ได้แก่การรับรู้ถึงความสงบ และความเย็นเยือกในธรรมชาติ เมื่อเราเดินเข้าไปในป่าหรือริมทะเล เราจะรู้สึกถึงความสดชื่นและสบายใจ ในทางวิทยาศาสตร์ เรารู้ว่าอากาศในธรรมชาติมีความบริสุทธิ์ และเต็มไปด้วยสารเคมีที่ดีต่อร่างกาย เช่นออกซิเจนและไอออนลบ ซึ่งสามารถช่วยลดความเครียดและทำให้สมองผ่อนคลาย การบำบัดด้วยพลังธรรมชาติไม่ได้จำกัดแค่การเดินในป่า หรือการสัมผัสกับธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการใช้พลังงานของดินฟ้าลมและน้ำในการฟื้นฟูสภาพจิตใจและร่างกาย พลังจากดินสามารถทำให้เรารู้สึกมั่นคงและเชื่อมต่อกับโลกที่อยู่รอบตัวเรา ขณะที่น้ำสามารถช่วยทำความสะอาดทั้งร่างกายและจิตใจกระแสน้ำไหลช่วยกระจัดพลังงานลบออกจากร่างกายของเรา ร่างกายการหายใจลึกๆในอากาศที่สดชื่น หรือการนั่งข้างหน้าลมที่พัดเบาๆ จะช่วยให้เรารู้สึกเหมือนกับการรับพลังใหม่เข้าสู่ตนเอง พลังธรรมชาติช่วยให้เรามีสมาธิและมีความคมชัดในจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและความเร่งรีบ การบำบัดด้วยพลังธรรมชาติสามารถทำได้หลากหลายวิธี ตั้งแต่การฝึกโยคะบนหาดทอนให้การนั่งสมาธิท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ หรือการใช้ประโยชน์จากการนวดด้วยพลังงานธรรมชาติ วิธีเหล่านี้สามารถช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเราได้รับการฟื้นฟูในทางที่สมดุล ช่วยลดความเครียดและการอักเสบในร่างกาย และทำให้จิตใจของเราสงบและพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ ได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นพลังงานธรรมชาติไม่ใช่แค่การเยียวยาภายนอก แต่ยังช่วยสร้างสมดุลภายในทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริง และฟื้นฟูพลังชีวิตที่เรามักจะมองข้ามไปในช่วงเวลาที่เร่งรีบในชีวิตประจำวัน การใช้พลังงานธรรมชาติเป็นเครื่องมือในการบำบัด ไม่เพียงแค่ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟู แต่ยังช่วยให้เรากลับมาค้นหาความสงบภายในตนเองที่แท้จริง ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ